กรุงเทพมหานครเสนอรายการ นักผจญเพลิง ไฟไหม้มีภัยแจ้ง 199
สวัสดีค่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะคะ คุณผู้ชมเคยตรวจสอบสภาพกันบ้างหรือเปล่า สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยค่ะ มีข้อแนะนำเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์และเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างถูกต้องมาฝากกัน ไปติดตามชมกันค่ะ การขาดความระมัดระวังการใช้ไฟฟ้า โดยเฉพาะประเภทที่ให้ความร้อน ซึ่งอาจอยู่ในรูปแบบต่างๆ เช่น ความร้อนจากอุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างเตารีด การเชื่อมตัดโลหะ ซึ่งเป็นการทำให้แหล่งกำเนิดความร้อนไปสัมผัสกับเชื้อเพลิงในสภาพที่เหมาะสม คือสะเก็ดไฟจากการเชื่อมตัดโลหะด้วยไฟฟ้านั้น ไปตกบริเวณที่มีกองเศษไม้หรือผ้า ก็จะทำให้เกิดการลุกไหม้ได้ นับเป็นสาเหตุการเกิดไฟไหม้ที่เกิดจากไฟฟ้า และกลายเป็นปัญหาที่มีความรุนแรง รวมทั้งส่งผลโดยตรงต่อความสูญเสียทั้งชีวิต ทรัพย์สิน อาคารสถานที่ และสิ่งแวดล้อมเป็นลำดับต้นๆ สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือสปภ.จึงมีข้อแนะนำการติดตั้งอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ถูกต้อง การใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างคุ้มค่า รวมถึงการประหยัด โดยการใช้อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้านั้น จะต้องเป็นไปตามหลักและกฎแห่งความปลอดภัย เช่น 1. ตู้เย็นควรตั้งให้ห่างจากผนังประมาณ 10 เซนติเมตร เพื่อให้มีการระบายความร้อนได้สะดวก และหมั่นดูแลมอเตอร์และคอมเพรสเซอร์ที่อยู่ด้านหลัง ไม่ให้มีสิ่งที่อาจเป็นเชื้อเพลิงไปสัมผัสค่ะ 2. พัดลมควรตรวจสอบสภาพของสายอ่อนที่ใช้อยู่เสมอ เพราะฉนวนที่หุ้มสายพัดลมนั้นมักจะชำรุดเสียหายได้ง่าย 3. เครื่องทำน้ำอุ่น เครื่องทำน้ำอุ่นที่ปลอดภัยจะต้องมีเครื่องป้องกันไฟดูดติดตั้งอยู่ในตัว พอไฟดูดปุ๊บเครื่องตัดปั๊บ 4. เตารีด โอกาสเกิดไฟไหม้โดยเฉพาะส่วนใหญ่เกิดจากสายเตารีดทางด้านใน ฉนวนในสายหมดอายุเปื่อยยุ่ยทำให้เกิดความร้อนและเกิดไฟฟ้าลัดวงจรค่ะ
เรามีความคาดหวังแค่ประชาชนได้นำความรู้ตรงนี้ที่เราแนะนำไปไปใช้ในการใช้ชีวิตประจำวัน ได้อย่างถูกต้องและถูกวิธี เพื่อเป็นการลดความเสี่ยงในการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้า และลดอุบัติเหตุจากการเกิดเพลิงไหม้ตรงนี้ครับ
หากว่าเรารู้วิธีการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างถูกต้อง ก็จะเป็นการช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดไฟไหม้ พร้อมกับการสร้างความปลอดภัยให้กับตัวเราแล้วก็เพื่อนบ้านได้ด้วยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ไฟไหม้มีภัยแจ้ง 199 รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร